โรงเรียนบ้านดอนพราหมณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโชคชัย 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ภายใต้การบริหารงานของนางกิจพรแก้วประเสริฐ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 80 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน โรงเรียนบ้านดอนพราหมณ์พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามภาระหน้าที่ โดยการบริหารงาน 4 กลุ่มงาน มีจุดเน้นของโรงเรียนคือ เด็กปฐมวัยมีการพัฒนาการอ่านเขียน นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 อ่านคล่องเขียนถูกต้อง ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ห้องเรียน ห้องพิเศษ สภาพทั่วไป เป็นระเบียบเรียบร้อย กลุ่มบริหารงานวิชาการ 1. การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 2. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในสถานศึกษา 4. จัดกิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. มีการวัดผลประเมินผลและดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน 6. มีการนิเทศภายในสถานศึกษาจากผู้อำนวยการและคณะกรรมการ ด้วยรูปแบบกัลยาณมิตร 7. มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 8. มีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา 9. มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น กลุ่มบริหารงบประมาณ 1. การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 2. การดำเนินการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีการเงิน 3. การดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กลุ่มบริหารงานบุคคล 1. มีการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด 2. ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบที่กำหนดในรอบ 6 เดือน ก่อนการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน 3 มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และจัดทำทะเบียนประวัติ กลุ่มบริหารทั่วไป ดำเนินการด้านความปลอดภัยสถานศึกษา เน้นมาตรการ 3 ป การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม 2. จัดทำทะเบียนข้อมูลสารสนเทศ ประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษาของสถานศึกษา นำเสนอ เผยแพร่ข้อมูลและสารสนเทศเพื่อการบริหาร การบริการผ่านช่องทางที่หลากหลาย 3. จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำเสนอการบริหารจัดการศึกษา รายงานการประชุม แจ้งมติที่ประชุมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบและดำเนินการตามมติการประชุม 4. ดำเนินงานธุรการตามระบบที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักความเป็นระเบียบ ถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัด และคุ้มค่า 5. มีการมอบหมายภารกิจผู้รับผิดชอบในการดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา 7. มีการแต่งตั้งกรรมการดำเนินงานการควบคุมภายใน จัดทำแผนการควบคุมภายในสถานศึกษา 8. มีการกำกับติดตามการดำเนินงานอาหารกลางวันอย่างใกล้ชิด ตามคู่มือดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันสพฐ และจัดบริการอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ลงสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา มีการดำเนินงานดังนี้ 1. เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย สถานศึกษาสร้างการรับรู้ระบบความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีภาคีเครือข่ายในการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน และเข้าร่วมเครือข่าย MOE Safety Center 2. อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สถานศึกษาจะทำ MOU ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูผู้สอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น มีการจัดทำแผนการสอนซ่อมเสริม ครูจัดหาและผลิตสื่อเพื่อพัฒนาผู้เรียน และมีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานตามนโยบายอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น 3. องค์กรที่เป็นเลิศ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ตลอดจนมีการเตรียมความพร้อมในการประเมินความสามารถในการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการเตรียมความพร้อมในการประเมินคุณภาพของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และมีการเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. ทักษะและอาชีพ สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่ออาชีพ มีงานทำในศตวรรษที่ 21 5. Active Learning ทั้งระบบ ครูผู้สอนวางแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ใช้สื่อที่หลากหลายร่วมในการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง ด้วยการสร้างชุมชนวิชาการแห่งการเรียนรู้ PLC และส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณสมบัติหรือทักษะ 3R 8C โรงเรียนบ้านดอนพราหมณ์ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูและบุคลากร จัดการศึกษาอย่างมืออาชีพ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ชุมชนมีส่วนร่วม